รมกษัตริย์ตรัสประพาสด้วยราชกิจสงครามมิได้ขาดได้ยินพลโยธา โหสนั่นลั่นพระสุธา พระองค์เข้าพระทัยชัดว่า ทัพยักษ์ยกมา แล้วจึงเบือนหน้า
ฝนตกอีกแล้วค่ะ
มาถามราชาพิเภก นี่แน่ท่านพิเภกเอกโหรา ท่านจงจับยามสามตา ดูให้ท่วนท
เดี๋ยวแม่นารอตรงนี้ค่ะน้องกำลังจะมา
ี ว่าเป็นอสุร
ไหว้ค่ะ
ี ตนใด
เขาจัดไว้ตรงนี้ค่ะ
ยกทัพมาในครั้งนี้ขอท่านจงดูให้รู้ท
ป้ายคงไม่แจกีแล้วค่ะแม่ฝนตกไม่รู้หลาย
นะท่าน
พระยาพิเภกหมอเอกในใสประสิทธิ์ได้พิจารณาดูแล้ว
รอบแล้วค่ะ หมดอารมณ์ อันนี้เขา เตรียมไว้
ก็กราบทูลว่าจอมพลโยธา ยกมาในวันนี้คือ เจ้าพระนครลงกาพระเจ้าข้า
สมเด็จพระรามสุริวงศ์พระองค์อยากจะใคร่ในกลศึกให้สนุกเหมือนกัน
มาแล้ว สวัสดีลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับลูก
จึงตรัสสั่งพระยาสุครีว่า
มาไหว้เหรอลูก ครับผม
ดูราสุครีขุนกระบี่ท่านจงเตรียมโยธี
ครับ อันนี้ข้างหน้าไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไว้ให้พร้อมเถิด
เขาบอกเขาเตรียมไว้ให้
เราจะยกออกไป
เลยให้เขาพาไปนะ
ในเวลานี้แล้วจึงตรัสชวนพระน้องลักทรงเครื่องประดับพิชัยสงครามงามศักดิ์เห็นดวงอาทิตย์นั้นแจ่มใส
พอได้เลิกก็สั่งให้พระยาพิเภกพลันทองชัยขึ้นสาทีพลกระบี่ก็โหคานชัยทวารก็โบกธงพอได้เรือเบิกจัตุรงค์ไปยังสนามยุทธนาทันทีบัดนี้คราวนอก ครับเมื่อรู้ว่า ฝ่ายลงกาก็คือ ทศกัณฐ์นะครับที่เป็นแม่ทัพ นะครับและ องค์สมเด็จพระนางเองนะครับก็จะเป็น จอมโยธา ในครั้งนี้เช่นเดียวกัน
มืด มืด สวัสดีค่ะ
ครับและขณะนี้ก็จะเป็นการอัญเชิญราชรถ นะครับเคำแหง หนุมานเป็นทหารราบ
วันนี้ร้องกี่เพลงครับ
10
10เพลง
ไม่เกิน
โอเค
แม่เดี๋ยวขอให้น้องนางถ่ายรูปกับผอนิดนึงนะ
ตามสบาย ได้ได้ค่ะตามสบายค่ะอันนี้มาไลฟ์เฉยๆค่ะ วันนี้น้องร้อง10เพลงค่ะ
นะครับก็เป็นการ ตรวจตราดูแลความเรียบร้อยของคำแหงหนุมาน
น้องไปพักนะคะ ไปดูบริเวณต่อค่ะ ไม่ได้ไปพักค่ะ ไปเตรียมตัวค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพิ่งมาเหรอ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพน แจกป้ายเหรอวันดีอยู่ไหนอะ แจกป้ายเลยวันดีอยู่ไหนไม่รู้ อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาแจกป้ายเลยค่ะอยู่ใต้นู้นเดี๋ยวพี่เรียกวันดีไม่รู้ไปไหน
พระเสด็จ
จะให้ช่วยแจกป้ายอ่ะ
ด้วยคุณผ้านอน พลแสนยากร
ไม่เป็นไรเอามาเหอะ
กระบี่ก็โห
มันไม่งั้นมันจะเหงา นู่นอยู่ใต้นู้นเดี๋ยวพี่ไปช่วยเรียกหาคนช่วยก่อน
เอาชัย
พี่ทัศน์ พี่ทัศน์ <laughs> มาดูนี่
เฮ้ย
ช่วยแจกป้ายหน่อย
เท วา
ช่วยแจกป้าย
ยอกรสวาย
ไฟ เดี๋ยวให้แม่ทัศน์ช่วยแจก
โปร ยบุตรสมาลัย ถวายสมเด็จ
อ่ะช่วยแจกหน่อยค่ะ
พระรามา
เอามาแล้วเดี๋ยวซื้อ มาแม่ แจกป้ายค เดี๋ยวก่อน ตรงนี้เลยแม่แจกให้ทั่วๆเลย
เฮ้ย
ช่วยกันถือป้ายหน่อยนะคะ
เร่งรถเร่งทศโยธา มาในไพรพนา ก็ถึงยังเอ่
ขอบคุณนะแม่อ้อยแจกให้หมดเลยค่ะ
ย
เดี๋ยวเอามาได้จะเสียเที่ยว
สมรภูมิชัย
หาวันดีไม่เจออ่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้เขาช่วยละ
เฮ้ย
สมเด็จพระรามสุริวงศ์พระองค์ยกโยธา มาถึงสนามยุทธนา
ไปนู่นมากแม่
ก็สั่งทัพหน้า ตั้งมั่นไว้ดูท่าทีไพ
ข้างหลังด้วยค่ะแจกให้หมด
รีจะหักหานเป็นประการใด บัดนี้รัว
ทศเสียนสุริยวงศ์ทรงรถอยู่ท่ามกลางโยธา
หมดไหมเอ่ยหมดแล้วค่ะ
งามสง่าดังพระยาศรีหราช
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอันนี้อธิบดีจะมานั่ง
พระยามารทอดพระเนตรเห็นพระราม
อันนี้อธิบดีจะมานั่งสี่ตัว
จึงร้อง ว่าโวยท่านพระรามท่านกับเราเฝ้าเจ็ดข้า
ฝนหยุด ตกหยุดหลายรอบแล้วค่ะ
วงศาก็หลงตายศึกก็มีไว้ว่างเว้น เราคิดเห็นว่าท่านกับเรานั้นเหมือนช้างสารชนกันโยธานั้นเปรียบเสมือนหญ้าแพรกมีแต่จะเหล็ก
แจกป้ายไฟแล้วนะคะ
เป็นผงธุรี
ขอบคุณที่แชร์ค่ะ
เรามาเลิกรบกันเถิด
เมื่อกี้ที่ตอนลูกไหว้ครับไหว้พระอะ
แล้วเรา จะส่งนางสีดาให้
ตรงนั้นไม่มีไฟเลยค่ะ
แต่ท่านสิ
แต่คงจะพอเห็นใช่ไหมคะแม่
ต้องส่งพิเภกคืนมา หรือท่านจะปรารถนาสมบัติของเรา เอาไปเติมในกรุงศรีอยุธยาละท่านพระราม
ท่านทศกัณฐ์ท่านพูดไม่จริงยังเจรจากลับกลอกจะมาหลอกเราให้เข้าใจผิดพิเภกนั้นท่านเป็นผู้ขับไล่ ออกจากกรุงลงกา เซซังมาในป่าเราเลี้ยงไว้มิใช่ว่าเราไปลักเอามาเมื่อไรละท่านทศกัณฐ์
ขอบคุณค่ะ
ท่านเจรจาว่าเช่นนั้นผิดกษัตริย์เดิมทีเราใช้องคตบุตรพญาพาลีนำสุภราชสารไปเป็นราชทูตเราไม่ได้ปรารถนาสมบัติของท่าน
ลูกร้องทุ่มหนึ่งนะคะ โอ้ขอบคุณค่ะ
เราประสงค์แค่เพียงสีดาผู้เดียวเท่านั้น
นี่แน่ท่านพระรามด้วยตัวท่านเป็นจอมสุริยวงศ์หุ่มมา แต่ท่านใช้ให้สัตว์เดรัจฉาน เป็นราชทูตถือสารมาในกรุงศรีอยุธยา เรากะว่าสิ่งมนุษย์มีแต่ลิงป่ามันเจรจาถ้อยคำที่แสนจะเจ็บใจ
หมดไหมหมดไหม
ทำแม้นว่าท่านกับเรามาพูดจา
ไม่หมดเหรอ เหลือเยอะปะ
เสียแต่โดยดีที่ไหน
ยังมั้งข้างหลัง
เลยรักท่าน
ไม่แต่เฉพาะพวกเรา
จะเกิดการหยุด
ไปแล้วเหรอ
คงจะหยุดยุทธนาลงได้
แล้วฝั่งนี้อ่ะ เหลือประมาณเยอะไหม
เฮ้ย ทศกัณฐ์
อ๋อไม่เยอะ
อย่าพักว่าถ้าแม้นว่าเรามิได้สีดา คืนไปยังกรุงศรีอโยธยา เราก็จะยกโยธาเข้าลุยเมืองพักเดียวก็จะเป็นผงธุลีด้วยกำลังฤทธิ์ถ้าแม้นท่านเสียดายชีวิตจงกลับเข้าไปยังกรุงลงกา แล้วส่งสีดาคืนให้เราแต่โดยดีท่านก็จะรอดชีวีดอกท่านทศกัณฐ์
อุเม ท่านพระรามท่านอย่ามาอวดฤทธิ์อย่าพึ่งคิดไปเลยนะท่าน ตัวเราจะอาสันก็จะให้รือยศ ปรากฏภาพหน้า พระทรงฤทธิ์สนทนากับพระรามความแค้นด้วยราบร้ายกระทืบบาทตวาดก้องเหลวร้องว่าเว้ยเฮ้ยพระรามเราทั้งสองคงได้เห็นดีกันว่าพระชอบสั่งทับหน้า
พี่ตุ่มพรุ่งนี้ไปไหม เหรอ โอ้ยทำไมร้อนขนาดนี้
ให้ประดาทับจับวานอน
อ๋อเหรอจะทั น
บัดนี้
ถ้าไปอะทัน
ครับเมื่อการเจรจาด้วยถ้อยคำนั้นไม่สามารถจะยุติปัญหาลงได้ แต่กลับสร้างความโกรธแค้นให้กับทศกัณฐ์และแล้วทศกัณฐ์ก็สั่งให้ทัพหน้าของตนเองเนี่ยเข้าไล่เข็นฆ่า วานร
45นะรวมแล้วอ่ะ ตอนนี้หยุดแล้วค่ะ แต่ไม่รู้ยังไงต่อนะคะ อีก15 นาทีไม่เกินนี้ถ้าตรงตามเวลานะคะ ทุ่มหนึ่งค่ะ เดี๋ยวลูกขึ้นก่อนลูกขึ้นเวทีแม่ดามาใหม่แล้วกันนะคะ ดูโขนเราก็ดูไม่เป็นนะแม่เนาะ เดี๋ยวขอแม่ดาไปเก็บ ภาพก่อนนะคะ เดี๋ยวก่อนทุ่มหนึ่งแม่ดามาแล้วก็สัญญากับดานะคะ ว่าจะแชร์ให้นะคะ ภาพเสียงเป็นยังไงคะ ภาพเสียงยังโอเคไหมคะ
ครับภาพบนหนังนะครับก็จะแสดงให้เห็นว่า ทัพหน้าของทศกัณฐ์นั้น ขาดใจตาย
ก่อนลุกขึ้นเวทีเดี๋ยวเจอกันค่ะ
อยู่กลางสนามรบ
ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ สัญญาแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ